สวัสดียามมื้อแลงพี่น้อง วันที่สิบห้ามีนาสองห้าหกห้า <coughs> หากินงานชั่วโมงครับ มองละชั่วโมงสองชั่วโมงไป เก็บเล็กผสมน้อยไป อยู่แถว ตำบลทับลาด อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วครับ โอ้บังตาขยันแท้นี่ เจ้าของที่นี่ ตะไคร้ยังตาเนี่ย
เขาปลูกบัว
อ๋อ
ลูกชายมันปลูกบัว
เก็บไว้ติบัดนี้
เอาไว้เดี๋ยวไปทำติดไปปลูกมันไม่อีก มันได้อยู่บ้านขาด
ว่าฮอดมันมาฮอดบ่ฮอดพี่ดอกตาไม่จังได ฮอดฮอดอยู่เนาะ
มันห่อนยังหน่อย
เดี๋ยว
เพี้ยไว้ซื้อ มึงไปยังไง
ช่วยตาทำช่วยตาทำ ยก อวยไปเลยบ่ตาอวยไปเลยบ่เดี๋ยว
ทำนี่พอแล้ว
ฮะ
นี่
อวยไปสิเลยนี่
เออเอาละ ไม่ห่อนหรอก
ฮะ
ไม่ห่อนหรอก
แม่นบ่
เอาละ
ประมาณนี้เนาะ
เปียกดีๆอยู่
น้ำไม้ขึ้นน้อยนึงตา
เอาที่ละ
มาขึ้นอยู่น้อยเดี๋ยวบ่มันกำลังเป็นเตา
นี่
กำลังเป็นตักเตา
เอาเอาละมันเฮ็ดอยู่บ้านนี้
บ่บ่
ไปกินอยู่กับพ่ออยู่หัน
บ่ทันได้มีเนื้อ
อยู่บ้านมีอยู่สามพอ
ครับ
ต้องพอใจอยู่ติดหวยตัว
โอ้หญ้าไหมเนาะ
โอ้ยหลายก็อยู่พูดหรอก
หญ้านะ ครับ โอ้ตานี่ที่หลายครับ ตานี่มีที่อยู่ ร้อยกว่าไร่ครับคุยกับตาแล้ว มีหลานสาวเป็นครูอยู่สองคนมาสั่น โสด กำลังจะจีบตาอยู่นี่ ตาว่าส่วนมานอนนำอยู่นี่ได้เดี๋ยวมาเลี้ยงตาจะขาไก่ให้กิน แต่บ่รู้สิได้มานอนบ่ครับเบิ่งงานกัน แต่ขันงานบ่แล้ว ก็อาจสิได้มานอน อาจสิได้มานอนซื่อๆครับนอนกินต้มไก่น้ำตาซื่อๆ นี่ครับ ตาว่าจะปลูกของ เคลิงว่าจะปลูกของ พอได้ไปใช้แล้วครับก็อยู่แตะกับนี่แหละ อยู่แตะกับทีมงานเจ้าของนี่แหละ ซานี่ เอส วาย สองร้อยสี่อยู่กับคุณบุญศรี ผู้ควบคุม control ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง สิบอกว่างานหลายบ่ คันว่าสิว่างานหมดปั๊บ ก็มีมาครับ คันสิบอกว่างานหลายปั๊บ มันก็หมดครับพี่น้อง ผมก็เลยเว้าบ่ได้ว่ามันสิเอ่อหมู่พวกบางเที่ยหมู่พวกถามมากอะ งานหลายบ่ก็ตอบเพิ่นบ่ได้คือกัน คันเราบอกว่างานหลายปุ๊บมันสิหมดเลย คันเราบอกว่างานหมดปุ๊บมันสิพอได้เฮ็ดนั่นน่ะมันเป็นจั่งใดก็บ่เข้าใจคือกัน ขนาดคนพาพาหาพาหางานก็ยังก็ยังการันตีบ่ได้ครับ ก็ก็เฮ็ดไปเท่าที่มี เล็กๆน้อยๆไป ไม่เลือกงานไม่ยากจนครับงานเล็กงานน้อยเก็บหมด แถวนี้เพิ่นนอนนาเบิดครับพี่น้อง แถวนี้ อุดมสมบูรณ์หลายแถวนี้ อันนี้ก็อยู่ตีนเขา แถวนี้นี่งัวกระทิงลงมายามคืนนี่ครับนี่ เมื่อคืนเห็นบอกว่าลงมาประมาณสามสิบสี่สิบตัว ตาเจ้าของที่ว่า อันนี้น้องปลาพันปลาหลายหลายนี่ อันนี้อีก ทางหนึ่งนี่ อันนี้คือตาเพิ่น คุณตาเจ้าของที่ว่า เพิ่นปล่อยน้ำเพิ่นสิกินปลานั่นนะ เพิ่นก็บอกว่า มานอนน้ำตาเด้อตาจะฆ่าไก่ให้กินว่าซั่น เดี๋ยวสิเว้านิทานให้ฟังเบิดคืนว่าน่ะโอ้ตาเว้าดีดี มีหลานสาวเป็นครูอยู่สองคน มักก็บอกเพิ่นว่า อย่าเว้าเล่นว่าซั่น อันนั้นคือ ผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่เซียน ผู้ที่หางานให้ เดี๋ยวผมสิไปเบิ่งปลาก่อน ไปเบิ่งปลาในตรงก่อนเพิ่นมีบ่ คันได้มานอนนำเพิ่นนี่โอ้ผมได้กินต้มไก่แท้คืนนี่ แต่บ่รู้ว่าสิได้มาบ่ครับ เบิ่งก่อนถ้าได้ย้ายรถออกก็บ่ได้มา แต่คัน เอารถไว้หรือว่า สิย้ายตอนเช้าก็อาจสินอนนำเพิ่นอยู่ โอ้ยเบิ่งท่าทางแล้วเป็นตาปลาหลายแท้พี่น้อง นี่นะพี่น้องเพิ่นมีตรง เดี๋ยวๆๆชมตรงชมตรง ส้มตรงก่อน ผมว่ามีปลาแท้พี่น้อง โอ้เพิ่นมีงาบ่นี่เนาะ ตรงเพิ่นมีงาบ่นี่ เดี๋ยว อุ้ยปลาปลาปลา ปลาซิวปลาซิว ตรงนี้แบบนี้งามบ่วะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยคือพูดพูดคือเสียงปลาใหญ่แต่ว่า โอ้ปลาไหลพี่น้องปลาไหลไม่ล่ะ โอ้ปลาไหลปลาไหล เผื่อมีกุ้งความอือ โอ้ปลาไหลปลาไหล เอาไปไปไปเดี๋ยวให้ตามมาเอา เดี๋ยวให้ตาเพิ่นมายามของเพิ่นเอง นี่ครับฟังนี่ครับ คิดว่าสิมีปลาไหลพร้อม แถวนี้ บรรยากาศค่ำๆมากอะเออเป็นตะนอนเท่านั้นเนาะ สงสัยแล้วบัดนี้ สงสัยจะมานอนเป็นหมู่ตาแล้ว สงสัยแล้วสงสัยแล้ว กะห้อยรถเขาเจ้ามาเฮ็ดงานก่อนครับ ตายังคิดเสียดายอยู่โอ้ยรถไปใหม่จังซี่มาช้าแท้เพิ่นว่า ตาเฮ็ดไปแล้วเจ็ดสิบกว่าชั่วโมงว่าซั่น ถ้าพวกเจ้ามาเนี่ยสบายเลยเพิ่นนะ ตามาเห็นผลงานแล้วมาเห็นรถใหม่ๆแล้วตาว่าโอ้เอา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 จักหน่อยเพิ่นว่า ลูกหลานตามีแต่คนฐานะดีๆเลยพี่น้อง ร่ำรวยกันทุกคน อยากกินหยังบอกเลยว่าสั่นว่า จัดให้ได้ อันนี้ครับ ครับผมครับผม เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป <coughs> ตาบ่เฮ็ดบ่ครับ เฮ็ดบ่ สร้างนี่น้ำเลิกบ่ครับเนี่ย จักจักเม็ดเนาะ
ส่วนของตามมันประมาณสามคนมั้ง
ปลาปลาได้ปล่อยบ่ตา
ปล่อย
โอ้ปลา
หลานเขามาปล่อย
ปลาทั่วไปแม่นบ่
อืมปลานี้ก็มีปลาดุกปลาสารพัด
ปลาปลาปลานิล โอ้ ตานอนอยู่จั่งซี้ล่ะติ มีมีกระทิงลงมาบ่ตา
อ้าวพวกเขาจะรอตีเขาเขาลงมาเรียอยู่เด้อล่ะ
เตี้ย ไปตานั่นเพิ่นก็ว่ามีกระทิงมาเมื่อคืนนี่มีอยู่บ่ ใกล้ๆแถวๆนี้แหละว่าซั่นว่า มันมันข้ามมาฮอดพี่บ่มีของกั้นบ่
ลงบ่มันมีแต่หน้าเขาเห็นไหม
เตี้ย โอ้
ไม่ได้อะไรกันเลยนะ
เตี้ย
น้องใส
คันเฮานอนอยู่กับเทิงสิบ่ไปหยังกันเนาะ แม่นบ่ตา
ต่อยไปได้หรอกลุงมัน
ฮะ
ต่อยของเขาไปได้หรอก
เขามีคลิปเบิดเตี้ย
เออ
แต่ตัวน้อยมันแล้ว
แต่นั่นคนเราจะได้อยู่ละเขาบอกว่า
<laughs> เอาไปสั่นละธรรมตาเนาะ บ่กล้าเฮ็ดของเพิ่นเด้อ ญาติญาติแต่มันส้นเฮานั่นแหละเนาะ เดี๋ยวจับตั้งสีซอยตาก่อน ง่วงง่วงหลายปานใดเรื่องควายหลายปานใดตา
เรื่องมันก็สิบห้าเปอร์เซ็นต์มันก็ทั้งคุณน้ำ
โอ้เลี้ยงแต่ควายบ่มีงัวติ มีแต่ควายบ่มีงัว โอ้ครับครับ โอ้ดีเนาะ เป็นตาอยู่ขนาดเลยบรรยากาศ ที่ เนี่ย
แค่ดีมันดอก
มีหอนควายดอน
ผู้ดอนก็มี
จักตัวครับ
ผู้ดอนสี่
ปลาตัว
พอให้มันอยู่หุ่นเขาไปทับอยู่หุ่น
เต้ โอ้มีราคาได้ควายดอนเนาะ โอ้ มีเงินหลายแสนได้ตานี่ เนี่ยไปทางไหนเนาะไปทางนี้เดี๋ยวบ่เนาะเนาะ คุณตาว่าไปจับตั้งกะสีออกให้แน่ว่า โอเคครับพี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศสถานที่ ใกล้ๆรอบๆเขาน้ำมันนี่ครับ งานเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตึกตักมักจกด้วยครับ สวัสดีครับ